อ่าอันแรกเนอะลบหนึ่งหนึ่งใช่ไหมลบหนึ่งหนึ่งอันนี้ ก็ขั้นแรกเราก็หา หา lambda เนอะก็คือก็คือเอ่อ เอ่อเมทริกซ์เอ่ออะไรนะ A ลบ lambda I เนี่ยก็คือเมทริกซ์เอ่อลบหนึ่งลบ lambda ศูนย์ ศูนย์หนึ่งลบ lambda ใช่ป่ะ โอเค จะ singular เมื่อ singular เมื่อ ลบหนึ่งลบ lambda ใช่ไหมคูณหนึ่งลบ lambda เท่ากับศูนย์ซึ่งอันนี้ก็ไม่ค่อยมีปัญหา คือถ้าไอตัวใดตัวหนึ่งในนี้เป็นศูนย์มันจะแทบไม่ต้องแก้อะไรชีวิตเราก็จะง่ายง่าย แก้ออกมาก็ได้เป็น lambda นั่นคือ lambda เท่ากับอะไรบ้างลบหนึ่งแล้วก็หนึ่งใช่ป่ะมีสองค่า น่ารักทั้งคู่อ่าโอเค เพราะฉะนั้นอ่ะมาดูเคสแรกนะครับ lambda เท่ากับลบหนึ่งอ่ะลบหนึ่งก่อนนะฮะ lambda ลบหนึ่งเราก็แทนค่ากลับเข้าไปใช่ป่ะสมการก็คือ ลบหนึ่งลบลบหนึ่ง ศูนย์แล้วก็ศูนย์ หนึ่งลบลบหนึ่งใช่ป่ะ แล้วก็ v หนึ่งหา หา eigenvalue ใช่ไหมหา v หนึ่ง ผมผมเรียกเป็น u แล้วกันจะได้ไม่งง v กับ u eigenvector u หนึ่งเนาะ ก็คือ v หนึ่ง v สองเท่ากับศูนย์ใช่ป่ะ ซึ่งเวลาแทนเข้าไป ก็คืออันนี้ลบหนึ่งลบลบหนึ่งก็คือเป็นศูนย์ใช่ป่ะ อันนี้คือเอ่ออันนี้คือศูนย์ ศูนย์ศูนย์แล้วก็ศูนย์อันนี้คืออะไรวะสอง v หนึ่ง v สองใช่ป่ะ นั่นคือแก้ได้ v สอง เท่ากับศูนย์ใช่ป่ะเพราะนั้นเอ่อ eigenvector ใช่ป่ะ v หนึ่ง v สองเราเรียกเป็นผมขอเรียกเป็น u หนึ่งแล้วกัน u หนึ่งเท่ากับ ก็คือ v หนึ่ง ศูนย์ ก็เท่ากับหนึ่งศูนย์ v หนึ่งใช่ป่ะ อ่าเพราะฉะนั้น eigenvector ของเราก็คือตัวแรกคือตัวนี้ นะเพราะฉะนั้น solution แรกนะฮะ x หนึ่ง t ของเราเนาะ ก็เท่ากับเอ่อหนึ่งศูนย์ คูณกับ e ยกกำลัง lambda ก็คือลบ t อันนี้อันนี้ตัวแรกของเรา โอเค อ่ะมาดูอันนี้ต่อนะครับ อันนี้เคส lambda เท่ากับหนึ่งบ้าง lambda เท่ากับหนึ่งนะฮะก็สมการเราก็จะหน้าตาเป็นเอ่อลบหนึ่ง ลบหนึ่งก็คือศูนย์ ศูนย์แล้วก็ศูนย์ หนึ่ง เอ้ยอันนี้ลบสองโทษลบหนึ่งลบหนึ่ง ก็คือลบสอง อันนี้ศูนย์ใช่ป่ะ v หนึ่ง v เอ่ออันนี้เนาะ v หนึ่ง v สอง เราก็ได้ว่า v หนึ่งเท่ากับศูนย์เหมือนเดิมใช่ป่ะนั่นจะได้ว่า u สองเท่ากับ v หนึ่ง v หนึ่งเท่ากับศูนย์คือศูนย์ v สอง เท่ากับศูนย์ หนึ่ง v สองเพราะฉะนั้น eigenvalue เราคืออันนี้ eigenvector เราคือตัวนี้นะเพราะฉะนั้น คำตอบที่สองเราก็คือ x สอง t นะฮะเท่ากับ ศูนย์ หนึ่งใช่ไหม e ยกกำลัง t หน้าตาแบบนี้ โอเคนี้เราไปพอตไอ้รูปข้างล่างทำยังไงนะฮะก็ ขออนุญาตย่อนิดนึงนะฮะ เราก็มีสองแกนใช่ป่ะ ก็คือหนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์ก็คืออันนี้ ลบ t ก็คือจะวิ่งเข้าแบบนี้นะฮะ ส่วนอันนี้ศูนย์ หนึ่ง t มันก็คือแบบนี้ แบบนี้นะฮะตอนตอบทำให้หนาๆนิดนึงถ้ามันตรงกับเส้นนะประมาณนี้เพราะฉะนั้น orbit เราจะวิ่งยังไงครับมันก็จะแบบชื่อชื่อ
อาจารย์ครับเพื่อนฝากถามว่าทำไมเป็นอย่าง
ทำไมเลยนะครับ
ทำไม ลูกศร ชั้นบรรยากาศ
ลูกศรใช้บรรยากาศคือ
ที่มัน
เพราะว่าเพราะว่ามันมีทิศหนึ่งวิ่งเข้าส่วนทิศนี้วิ่งขึ้นใช่ไหม มันก็คือเป็นแบบนี้ ครับประมาณนี้มาดูรูปมาดูรูปในตอนพอดกันครับ เดี๋ยวเราพอดอยู่ครับลบหนึ่งกับหนึ่งเนาะ มันก็จะเป็นรูปนี้ครับถ้าเราพอดดูก็จะ Straight line solution มีสองอันเนาะก็คืออันนี้กับอันนี้ถ้าอยู่ตรงนี้พอดีก็จะวิ่งเข้าเป๊ะๆเห็นไหมฮะ แต่ถ้าอันนี้ก็จะวิ่งแบบนี้เห็นลูกศรไหมฮะ เหมือนที่เราวาด มี straight line solution สองอันโอเคไหมฮะ อ่าโอเคดูอีกดูอีกดูอีกอันหนึ่งครับ คนที่ทำข้อสามใช่ไหมลบหนึ่งลบสอง อ่านี่ก็คือถ้ามาวาดก็คือจะเป็นเอ่อ นี่นะอันนี้อันนี้เข้าใช่ไหม อันนี้ออกอันนี้ขึ้น ประมาณนี้งั้นก็ชึบชึบ ประมาณนี้ อ่ามาดูอันนี้ลบหนึ่งลบสอง อ่าอ่านี้เหมือนกันครับเราก็จะหา หาอันนี้ใช่ไหมก็คือเอ่อเราก็พิจารณาลบหนึ่งลบแลมด้าศูนย์ ศูนย์ลบสองลบแลมด้าใช่ไหม อันนี้ใช่ไหมฮะ อันนี้ก็คือเอ่อจะ singular เมื่อ ลบหนึ่งลบ lambda คูณกับลบสองลบ lambda เท่ากับศูนย์เพราะนั้นก็คือ lambda เท่ากับอ่ะดูไปด้วยกันครับเท่ากับลบหนึ่งกับ กับลบสองใช่ป่ะอ่าโอเคแล้วคุณก็ไปแทนค่าคิดว่าน่าจะได้ eigenvalue เหมือนเดิมครับเหมือนเมื่อกี้ก็คือศูนย์หนึ่งตัวหนึ่งหนึ่งศูนย์ตัวหนึ่งเนาะ ก็คุณก็จะได้สุดท้ายก็จะประมาณนี้แล้วก็ลบทั้งคู่ก็คือจะ อ่ะลองแทนดูสักค่าแล้วกันนะครับ อันนี้ก็จะได้เอ่อ อ่านี่มาหา eigenvector นะ lambda เท่ากับลบหนึ่งใช่ไหมเพราะนั้นก็สมการเราก็คือลบหนึ่งลบลบหนึ่งก็คือลบหนึ่ง ลบลบหนึ่ง ศูนย์แล้วก็ศูนย์ ลบสองลบ ลบหนึ่งใช่ป่ะ คูณกับ v หนึ่ง v v สอง เท่ากับศูนย์ ใช่ป่ะ อันนี้เอ่อไม่มีอะไรนี้ข้างล่างได้ v สองเท่ากับศูนย์ใช่ป่ะ อันนี้ก็คือ u u หนึ่งของเรานะฮะเท่ากับ v สองเท่ากับศูนย์ใช่ไหม v สองเท่ากับศูนย์คือหนึ่งศูนย์ v หนึ่ง นั่นก็คือ eigenvector เราคือตัวนี้เห็นไหมครับเพราะฉะนั้น straight line solution เราก็คือเอ่อ e เอ่อหนึ่งศูนย์ x หนึ่ง t ของเรานะฮะเท่ากับหนึ่งหนึ่งศูนย์ e กำลังลบหนึ่ง e กำลังลบ t อันนี้เป็นลบหนึ่งใช่ป่ะ อันนี้ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะฮะ lambda เท่ากับสอง นี่อันนี้หนึ่งอันนี้สองคือ lambda เท่ากับสอง เอ๊ะไม่ใช่เท่ากับลบสองใช่ไหมก็น่าจะแก้มาได้ x สอง t เท่ากับศูนย์ หนึ่งแล้วก็ e กำลังลบสอง t แบบนี้ พอมา plot plot ใน phase plane ใช่ไหม อันนี้หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ก็คือวิ่งวิ่งวิ่งตามแนวนี้ใช่ป่ะ แล้วก็วิ่งเข้า เพราะมันติดลบใช่ป่ะอ่ะฟังนิดนึง ส่วนนี้อันนี้ก็วิ่งเข้าเหมือนกันเพราะติดลบเหมือนกันใช่ไหมฮะ ทีนี้พอเจออย่างนี้เราจะพอตยังไง เราจะพอตไงคือคือถ้าเราถ้ามันเท่ากันอ่ะมันก็จะวิ่งแบบนี้เลย คือพลังมันเท่ากันสองแกนแต่ว่ามันจะไม่ใช่หรอกถ้าเท่ากันมันจะไม่ได้ solution หน้าตามนี้ นะ สังเกตว่าเอ่อ อันเนี้ยลบสองอันนี้ลบหนึ่งเพราะนั้นอันไหนแรงกว่าอันไหนลดเร็วกว่า อันนี้ลดเร็วกว่าใช่ป่ะเพราะนั้นแกนเนี้ยลดเร็วกว่าเพราะนั้นถ้าคุณอยู่ตรงเนี้ยอยู่ตรงจุดที่ใกล้ๆกันมันจะวิ่งตามแกนนี้เร็วกว่า เนี่ยมันก็จะมาแบบนี้ มันก็จะอ้วนๆมาตามแนว แนวนี้เนี่ย มันจะเป็นถ้วยแบบนี้คือถ้ามีแบบนี้แล้วคุณถ้วยผิดด้านคือคุณก็มีอีกแนวนึงเป็นแนวนอนใช่ไหมนี่มันเป็นถ้วยแนวตั้งใช่ไหมก็ ก็ก็ไม่ถูกนะฮะก็ไม่ถูกอ่ะลองมาพอดนะฮะลบหนึ่งลบสอง ถ้าให้ดูก็จะประมาณนี้เห็นไหมฮะมันเป็นถ้วยอย่างนี้ เห็นนะคือ คือคือมันวิ่งตามตามตามแนวตั้งเร็วกว่ามันก็จะออกเป็นถ้วยๆแบบนี้ เห็นไหมฮะ ถ้าวิ่งตามนอนแนวนอนเร็วกว่ามันจะเป็นถ้วยอีกกลับข้างอีกแนวหนึ่งนะโอเค อ่าโอเคอ่ะโอเคครับอีกข้อหนึ่งทำเอง อ่ะเลขที่ ศูนย์ สอง สี่ หก แปดทำข้อ อี เอ็กซ์ สองนะฮะแล้วก็เลขที่หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้าทำ อี เอ็กซ์ สี่ครับ ทำเลยครับให้เวลาแค่ห้านาทีทำด่วนครับ เพราะเดี๋ยวเราจบไม่ได้นี่ยังแค่เคสแรกอยู่เลยครับ อ่ะมาดูเอ่อ เราเราจะเฉลยโดยวาดเป็นรูปให้ดูเลยนะครับก็ลองลองดูแล้วกันว่าได้ตรงไหมนะครับก็หนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งเนาะไปพอดดูคือถ้าคุณอยากรู้ว่าคุณนำถูกหรือเปล่านะหนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งใช่ไหมคุณก็ไป หนึ่งหนึ่งก็ x บวก y สี่หนึ่งก็ สี่ x บวก y ประมาณนี้เนี่ยหนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งแล้วก็ โอเคก็มาเห็นเห็นเห็น straight line solution ไหมฮะอันหนึ่งคือคือเส้นนี้ อีกเส้นหนึ่งคือเส้นนี้ เส้นนึงคือเส้นข้างล่างมันจะเฉียงเฉียงแบบนี้ โอเคไหมฮะ เนาะมันก็จะแบบรูปรูปมันจะเป็นแบบนี้เลยนะฮะเฉียงเฉียงฟึบฟึบแบบนี้นะฮะคู่นี้นะฮะ เป็นแหลมๆหน่อยนะฮะอ๋อโอเคอ่ะอีกข้อสองลบสองสองสองลบห้า แล้วก็สองลบห้าเนาะ มันจะเป็นแบบนี้นะฮะอันนี้ก็จะเป็นเอ่อ อันหนึ่งคือเส้นนี้ เนี่ยเห็นเส้นไหมฮะเส้นนี้งานคือเส้นวิ่งตรงๆนี่อันนี้นะฮะ ก็จะมีสองอันนะฮะ เส้นหนึ่งคือเส้นนี้อีกอันคือเส้นนี้ นะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าเราวาดไปวาดดูในรูปนะฮะ นี่เนาะอันนี้อันนี้ก็จะได้รูปประมาณนี้ สองอันนี้ แล้วก็วิ่ง วิ่งประมาณนี้ ประมาณนี้เนาะส่วนอันนี้ก็ชื่อ ประมาณนี้ ส่วนนี้ก็จะเอ่อ อันนี้เนาะ อันนี้จะเป็นเอ่อ ประมาณนี้นะฮะ ใช่ไหมอ่ะโอเคประมาณนี้นะฮะ โอเคอ่ะคิดว่าถ้าให้เวลาก็คงจะทำได้ทุกคนนะฮะเดี๋ยวทยอยทำมาแล้วกันนะฮะอ่ะทีนี้